สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือซิเกิลทาโร่คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ปีนักษัตรกันนะคะ ประจำครึ่งปีหลังของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามาถึงผู้ที่เกิดปีเถาะแล้วนะคะ มาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดปีเถาะในช่วงครึ่งปีหลังในชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพ โชคลาภจะมีไหมเจ้านายลูกน้องบริวารเพื่อนร่วมงานคิดอย่างไรกับเราศัตรูลับๆศัตรูเปิดเผยจะมีไหมหากมีจะป้องกันอย่างไร จะมีคดีความหรือมีอุบัติเหตุใดๆเกิดขึ้นหรือเปล่า ถ้ามีจะป้องกันกันอย่างไรนะคะ พร้อมทั้งคำแนะนำในการแก้ไขเสริมดวงสำหรับผู้ที่เกิดปีเถาะนะคะ ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้ง บางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มาดามด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม ใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อเข้าไปที่เพจของมาดามค่ะ ดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัชหรือใครสนใจอยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพเอาไว้หารายได้เสริม มาดามเปิดสอนลูกเต๋าออราเคิลออนไลน์อยู่ที่สยามดวงอะคาเดมี่เข้า Google พิมพ์สยามดวงอะคาเดมี่ค้นหามาดามณัชคนอ่านดวง ค่าเรียนถูกมากค่ะ สามารถเรียนได้ตลอดชีพกันเลยนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าสำหรับผู้ที่เกิดปีเถาะนะในช่วงครึ่งปีหลังนี้จะเป็นอย่างไร เราจะพยากรณ์ด้วยไพ่ยิปซีสำหรับนี้นะคะ จะดูกันแบบจับราศีต้องใช้ไพ่ทั้งหมด สิบสอง ใบ เดี๋ยวของมาดามสับไพ่ก่อนนะคะขออนุญาตผู้ที่เกิดปีเถาะทุกทุกท่านขอเป็นตัวแทนจับไพ่แทนคุณนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ใบแรกนะคะ หนึ่งไม้เท้า ใบที่สอง อัศวินดาบ ใบที่สาม หกเหรียญ ใบที่สี่ สามถ้วย ใบที่ห้า ราชินีถ้วย ใบที่หก ราชินีเหรียญ สักครู่นะคะ ใบที่เจ็ด ราชาเหรียญ ใบที่แปด หกถ้วย ใบที่เก้า สามไม้เท้า ใบที่สิบ สี่ถ้วย ใบที่สิบเอ็ด สิบดาบ ใบที่สิบสอง สิบเหรียญนะคะ โอ้ยจริงๆแล้วจัดว่าดีเลยนะ สำหรับผู้ที่เกิดปีเถาะนะคะ ผู้ที่เกิดปีเถาะเองเนี่ย สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือจริงๆแล้วในช่วงครึ่งปีหลังของผู้ที่เกิดปีเถาะมีโอกาสที่จะมีการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ หรือมีโครงการใหม่ๆเข้ามาแล้วส่งผลทำให้คุณสามารถที่จะหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำนะคะ มีเงินก้อน มีเงินกองโต มีเงินก้อนโตเข้ามาได้เลยทีเดียว จากความรู้ความสามารถความพยายามของคุณ เป็นการที่เรียกว่าคุณกระตือรือร้นไม่อยู่เฉย แต่ทีนี้จุดเสียของคุณเนี่ยมันอาจจะมีการถูกหักหลังเกิดขึ้นได้ การหักหลังในที่นี้คือมาจากความไว้วางใจของตัวคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูเรื่องรายได้ของผู้ที่เกิดปีเถาะกันก่อนดีกว่านะคะ ผู้ที่เกิดปีเถาะเองรายได้จะมาจากการกระตือรือร้นของตัวคุณนะคะ ยิ่งขยันมากยิ่งได้มากบอกได้เลยว่ามีหนทางและมีโอกาสดีๆที่จะส่งผลทำให้คุณมีรายได้ดีๆเข้ามา เพียงแต่ว่าในช่วงของเอ่อครึ่งปีหลังเนี่ยความมีน้ำใจของคุณอาจจะเยอะมากเกินไปสักนิดนึง หรือในมุมมองต้องบอกเลยนะคะว่าในมุมมองของผู้ที่เกิดปีเถาะในช่วงครึ่งปีหลังคนมองว่าคุณเนี่ยมีเงิน คุณจะมีหรือไม่มีก็แล้วแต่เขาจะมองว่าเรามีเงิน ดังนั้นน่ะสิ่งที่จุดเสียของผู้ที่เกิดปีเถาะในช่วงครึ่งปีหลัง จะมีคนเข้ามาคอยขอความช่วยเหลือจากเราอยู่เรื่อยๆ โดยเฉพาะว่าถ้าใครที่เด็กกว่าหรือด้อยกว่าเราหรือลูกน้องบริวารเราเข้ามาขอความช่วยเหลือ สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณปฏิเสธไม่ออก หรืออาจจะเป็นการที่เรียกว่าเราเคยช่วยเราเคยหน้าใหญ่อะต้องพูดเอาเราพูดกันแบบตรงๆนะคะ มาดามเป็นคนที่พูดอะไรพูดตรงไปตรงมานะ เราอาจจะเคยหน้าใหญ่อะแล้วทีนี้ภาวะเศรษฐกิจที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องได้รับผลกระทบอยู่แล้ว แต่คนที่เขาเอ่ออยู่ใต้อานัตของเรานะคะ อาจจะเป็นลูกน้องบริวารหรือคนในคนในการดูแลของเรา หรืออาจจะเป็นญาติพี่น้องใครที่เขาด้อยกว่าเราลำบากกว่าเรา เขาไม่มองตรงจุดที่เราเซหรือไม่เซ เขามองตรงจุดที่ว่าเรามีเงิน เรารวยเราหากินเก่ง เขาจะเข้ามาขอความช่วยเหลือ ไอ้การที่เขามาขอความช่วยเหลือจากเรา แล้วเราก็หน้าใหญ่จนเคยตัวไง เคยตอนมีเราเคยให้ มีไม่มีไม่รู้ตอนนี้ไม่ให้ไม่ได้ ถ้าไม่ให้ปุ๊บมันจะเสียฟอร์ม นี่แหละอีโก้คุณค่อนข้างที่จะสูง กลัว กลัวการเสียฟอร์มตรงนี้ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยมันก็เลยส่งผลทำให้คุณเนี่ย เอ่อ ต้องไปแบกรับภาระกับการที่มีคนนู้นคนนี้เข้ามาขอความช่วยเหลืออยู่เรื่อย ดังนั้นไพ่จึงบอกว่าเมื่อเรารู้สึกว่าเขาจะต้องมาแน่ๆ ก็ให้เราเนี่ยหนีออกไปซะ ออกจากบ้านซะ เขามาแล้วไม่เจอมันก็เป็นอันว่าจบ แต่ถ้าเขามาแล้วเจอบอกได้เลยว่ามันไม่จบ เพราะคุณยังไงคุณก็ช่วยนะคะ ช่วยไปแล้วถามว่าได้คืนไหม ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นลูกน้อง หรือจะเป็นใครก็แล้วแต่ช่วยแล้วไม่ได้คืน เพราะเขา เขาก็คิดว่าเขาลำบากอยู่อ่ะ คุณยังไม่เดือดร้อนอะไร ต่อให้คุณเดือดร้อนเขาก็มองไม่เห็น เขาจะมองเห็นว่าเขาเดือดร้อนมากกว่าคุณ ดังนั้นน่ะ เราจะช่วยใครสักคนช่วยพอหอมปากหอมคอพอนะคะ <coughs> อย่าช่วยจนกระทั่งเรียกว่าตัวเราเองต้องลำบาก แต่ในที่เนี้ย ถ้าถามถึงว่าถ้าเราพอที่จะมีแล้วเราช่วยดีไหมดีนะ เพราะว่าในที่นี้เขาบอกว่ายิ่งช่วยยิ่งได้ แต่ช่วยเราต้องรู้จักช่วยคน ช่วยคนที่เขามองเห็นความสำคัญในตัวเรา อย่างเช่นว่าไม่ต้องให้เขามาเยินยอ เพียงแต่ว่าเขาเห็นคุณค่าและเห็นความสำคัญในการช่วยเหลือจากเรา ไม่ใช่ช่วยไปแล้วเนี่ย พอช่วยจบไปแล้วเป็นอันว่าจบกันมองไม่เห็นเลยว่าเราเคยช่วยเหลือเขา พูดง่ายๆว่าถ้าเราไปเจอคนเนรคุณนั่นแหละ พูดง่ายๆ เราไม่ควรช่วย เพราะช่วยไปเนี่ยมันเหมือนไม่ได้อะไรสร้างความเจ็บใจให้กับตัวเราเปล่าๆ แล้วเราอาจจะถูกแทงข้างหลังได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นยิ่งช่วยยิ่งได้ ถ้าจะช่วยก็ช่วยแต่พอตามความเหมาะสม ช่วยอย่างที่เขาเรียกว่าเดือดร้อนจริงๆค่อยช่วยนะคะ แล้วก็ดูว่าเดือดร้อนในจุดไหน ถ้ามาขอความช่วยเหลืออย่างมาขอ สองหมื่น สามหมื่น หรือไม่มีเหตุผลอะไรเลย มาขอก็ให้เลยอย่างเงี้ย ถือว่าคุณสนับสนุนคนในด้านที่ผิด แล้วตัวคุณเองก็ผิดด้วย เพราะฉะนั้นคนก็จะเคยชินกับคุณ เขาไม่ดูหรอกว่าคุณเป็นคนใจดี เขาจะกลับมองเป็นว่าเราโง่ซะเปล่า ซะเปล่าๆนะคะ ทีนี้ <coughs> สำหรับผู้ที่เกิดปีเถาะ ถ้าเกิดใครที่มีความลำบากทางด้านการเงินอยู่นะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยบอกได้เลยว่ามีคนคอยให้การสนับสนุนอยู่นะ มีคนคอยให้การช่วยเหลืออยู่ แต่ทีนี้ถ้าอยากจะรู้ว่า เอ๊ะ ถ้าเราเดือดร้อนจริงๆ เราเกิดว่าเราต้องการความช่วยเหลือ เราจะไปพึ่งพาใครได้บ้าง ญาติพี่น้องพึ่งได้อยู่นะคะ เพียงแต่ว่าเขาจะช่วยคุณตามความเหมาะสม ตามเหตุตามผลที่คุณให้ จะไม่ช่วยตามที่เรียกว่าคุณจะไปบอกขอความช่วยเหลือเท่านั้นเท่านี้แล้วเขาช่วยไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ เขาจะช่วยตามความเหมาะสม อาจจะเป็นการช่วยที่ช่วยเลย ไม่ใช่ว่าช่วยแล้ว เออไม่ใช่เป็นการยืม พูดง่ายๆ ไม่ได้เป็นการยืม เป็นการช่วยเหลือนะคะ ช่วยเหลือมากกว่า ช่วยก็คือไม่ต้องคืน แต่ถ้ายืมคือต้องคืนนะคะ แต่แต่ถ้าจะช่วยก็คือช่วยตามเหตุตามผล ตามความเหมาะสมที่คุณเดือดร้อนจริงๆ ไม่ให้ ไม่ใช่จะให้ตามที่เราไปเรียกร้องขอนะคะ แต่สำหรับบางคนคิดว่าคุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ไปขอความช่วยเหลือจากพ่อแม่ของเราเองดีกว่า ดังนั้นเรามาดูที่คุณแม่นะคะ คุณแม่ช่วยได้นะคะ คุณแม่ใจดีนะ แล้วก็ถ้าเราไปบอกขอความช่วยเหลือเนี่ย คุณแม่เป็นคนขี้ใจอ่อน ขี้สงสาร เราขอขอความช่วยเหลือปุ๊บเนี่ย ท่านไม่ปฏิเสธเราหรอก แต่บางทีท่านก็ต้องฟังเหตุฟังผลของเราก่อนนะ ท่านถึงจะช่วยนะคะ แต่สำหรับคุณพ่อ คุณพ่ออาจจะมีเรื่องเครียดอยู่นะ เพราะฉะนั้นบางทีท่านอาจจะช่วยเหลือเราไม่ได้ ท่านน่าที่จะต้องมีเรื่องเครียดหรือเรื่องที่กำลังรับผิดชอบอย่างหนักอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องดูแล้วเราต้องถามเหตุผลจากคุณแม่ดูด้วย หรือบางทีเรื่องเครียดหรือว่าภาระที่กำลังรับหนักอึ้งของคุณพ่อเนี่ย บางทีเขาอาจจะไม่ได้บอกคนในครอบครัวก็ได้ ให้เราสังเกตว่าบางทีถ้าเขามีความเครียดๆอยู่ เราก็ต้องรู้เหตุผลเนาะ เรายังมีความเดือดร้อนเลย คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องมีการเดือดร้อนเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นถ้าจะพึ่งได้ก็พึ่งคุณแม่ได้ พึ่งญาติพี่น้องได้ แต่คุณพ่อยังพึ่งไม่ได้นะคะ สำหรับใครที่เอ่อครึ่งปีหลังคิดจะทำธุรกิจหุ้นกับเพื่อน หรือเพื่อนมาชวนลงทุนร่วมหุ้น ถามว่าจะดีไหม มันก็ดีอยู่นะในช่วงแรกบอกก่อนเลยนะคะ ว่าในช่วงแรกดีแน่นอน แต่เป็นการที่เรียกว่าช่วยเหลือกันอย่างดีเข้ากันได้ด้วยดี จะมีความรู้สึกว่าแฮปปี้มากกับการทำทำงานร่วมกัน แล้วก็อาจจะเห็นเงินก้อนโต เห็นเงินกองโตเกิดขึ้น แต่เมื่อไหร่ที่เราเห็นเห็นค่าตอบแทนที่มันเริ่มเยอะขึ้นปุ๊บเนี่ย สิ่งที่สำคัญสำหรับผู้ที่เกิดปีเถาะและทุกๆท่านด้วยไม่จำเป็นต้องเกิดปีเถาะปีเดียว คุณจะต้องทำเป็นลายลักษณ์อักษรนะ คุณอย่าไปใช้สัญญาใจกับใครนะ คุณจะต้องใช้สัญญาที่แท้จริง เพราะว่ามาดามเนี่ยดูดวงมาเยอะแล้ว เห็นมาหลายคนแล้ว การใช้สัญญาใจพอเวลาเรื่องเงินมันไม่เข้าใครออกใคร พอเวลาที่เห็นกำไรหรือเห็นเงินปันผลมันออกมาเยอะๆปุ๊บเนี่ย บางคนที่เขามีอิทธิพลมากกว่าเรา เขาอาจที่อยากจะฮุบเอาสิ่งนี้เป็นของเขาเองคนเดียวโดยการดีดเราออก เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้ามันมีสัญญาอยู่มันก็จะไม่ได้ไม่สามารถที่จะดีดเราออกได้ง่ายๆ หรือถ้าจะดีดเราออกก็จะต้องมีค่าตอบแทนค่าเสียหายค่าอะไรชดเชยกัน ไม่ใช่บางคนเนี่ยเขาใช้สัญญาใจถึงเวลาเนี่ยดีดออก ดีดออกไม่พออิทธิพลเขาเยอะอะ ถ้าคุณไปขัดขืนเขาอะคุณฟ้องเขาก็ไม่ได้ คุณไปขัดขืนเขาก็ไม่ได้ คุณไปทำอะไรไม่ได้ เผลอๆโดนไข้โป้งเอาอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในที่นี้บอกว่าถ้าคุณคิดจะลงทุนร่วมหุ้นกับเพื่อน ในช่วงแรกๆเนี่ยบอกได้เลยว่าประสบความสำเร็จแล้วรู้สึกมีความสุขแฮปปี้ดี แต่พอไปสักพักที่เริ่มเห็นเงินเห็นกำไรเข้าที่เข้าทางแล้ว ระวังการหักหลังของเพื่อนนะคะ เพื่อนอาจจะ หักหลังเราหรืออาจจะมีการตุกติกเกิดขึ้นโดยการทำบัญชีปลอมขึ้นโดยที่บางทีเราก็รู้แต่เราทำอะไรเขาไม่ได้ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือคุณต้องรอบคอบก่อนที่จะลงทุนร่วมหุ้นกับใครนะคะมาดูถึงว่าสำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่อยากรู้ว่า จุดอ่อนในการทำงานของเราคืออะไรแล้วลูกน้องเอ่อไม่ใช่ขออภัยค่ะเพื่อนร่วมงานคิดยังไงกับคุณนะคะเจ้านายเป็นคนอย่างไร จุดอ่อนสำหรับตัวคุณนะจริงๆแล้วเนี่ยมันแทบไม่มีจุดอ่อนเลยนะคุณก็เป็นคนดีมีน้ำใจแต่เพื่อนเพื่อนหรือเพื่อนร่วมงานจะมองว่า ไม่ว่าอะไรก็ตามคุณจะทำเนี่ยโฟกัสไปเรื่องที่ผลประโยชน์นะคะคุณจะดูเกี่ยวกับผลประโยชน์คุณจะดูค่าตอบแทนอันไหนที่มันได้ค่าตอบแทนเยอะคุณจะทำอันไหนที่ได้ค่าตอบแทนน้อยคุณจะไม่อยากทำดังนั้นเพื่อนฝูงจึงมีความรู้สึกไม่ค่อยพึงพอใจคุณเท่าไหร่นักแล้วบางทีก็บางคนก็อาจที่จะคิดเอ่อคิดร้ายต่อคุณนะคะอาจจะหาเรื่องใส่ร้ายป้ายสีทำให้คุณมีมลทินเกิดขึ้นได้หรืออาจที่จะคิดทำร้ายคุณได้หรือรวมหัวกันบีบคุณทำให้คุณมีความรู้สึกว่าอึดอัดไม่อยากอยู่อยากจะออกจากที่ทำงานเดิมต่อให้รายได้ดีแค่ไหนฉันก็ไม่อยากอยู่ละฉันไม่มีความไม่มีความสุขไม่มีความสบายใจอยากจะออกไปหาที่ใหม่ที่มันดีกว่าเดิมนะคะเพราะฉะนั้นน่ะถามว่าในช่วงครึ่งปีหลังผู้ที่เกิดปีเถาะมีเกณฑ์ที่จะได้ย้ายที่ทำงานไหมมีเกณฑ์ได้ย้ายที่ทำงานมาจากความไม่พอใจมาจากการรู้สึกว่าอึดอัดมาจากการที่รู้สึกว่ารายได้น้อยเกินไปทั้งๆที่ตัวเราเองเนี่ยเรามองว่ารายได้น้อยเกินไปเพราะเราเป็นคนที่คาดหวังสูงตั้งเป้าสูงเกินไปแต่ส่วนเพื่อนร่วมงานกลับมองว่าคุณน่ะโฟกัสแต่เรื่องที่จะเอารายได้เยอะๆอย่างเดียวเท่านั้นพอรายได้ที่มันน้อยหรืออะไรที่มันไม่ค่อยดีคุณจะโยนให้เพื่อนทำมันจึงทำให้มีเพื่อนชังมากกว่ามีเพื่อนรักหรือมองว่าเพื่อนรักแทบไม่มีเลยนะสำหรับผู้ที่เกิดปีเถาะนะคะทีนี้มาดูว่าเจ้านายและเจ้านายเองก็เป็นคนที่ไม่ต่างกันกับคุณสักเท่าไหร่นักใครก็ตามที่ทำงานแล้วสร้างผลประโยชน์ให้กับเขาเขาจะเก็บรักษาเอาไว้ใครก็ตามที่ทำงานแล้วเนี่ยไม่กระตือรือร้นไม่สร้างรายได้ที่ดีให้กับเขาขี้เกียจทำงานแบบเช้าชามเย็นชามหรือทำงานเรื่อยๆเปื่อยๆไปอย่างนั้นเองบอกได้เลยว่ามีเกณฑ์ของการถูกไล่ออกได้ด้วยเพราะเจ้านายโฟกัสที่เรื่องรายได้ใครที่มีผลประโยชน์สร้างรายได้ให้กับบริษัทได้อย่างเป็นอย่างดีเขาก็จะเก็บรักษาเอาไว้ดังนั้นก็ต้องดูด้วยว่าคุณอยู่ในจำนวนไหนประเภทไหนในสายตาของเจ้านายนะคะทีนี้มาดูถึงว่าสำหรับใครที่ มีธุรกิจส่วนตัวอยากจะรู้ว่าลูกน้องบริวารนะคะเป็นอย่างไรและก็มีโอกาสที่จะเข้าเข้าออกออกบ่อยไหม หรือต้องการอะไรจากเรานะคะสำหรับผู้ที่เกิดปีเถาะลูกน้องบริวารของคุณเนี่ย เขามีความรู้สึกว่าคุณปกครองดูแลเหมือนงาเหมือนเป็นคนในครอบครัวนะคะเขารักคุณนะแต่ในที่เนี้ยลูกน้องคุณค่อนข้างที่จะหน้าเงินสักนิดนึงนะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันล่วงเวลามันเกินเวลาเขาจะต้องอยากรู้แหละว่าคุณจะตอบแทนให้เขาหรือจะมีการให้เพิ่มเขาอะมากน้อยแค่ไหนนะคะเพราะว่าลูกน้องอยู่ได้เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าคุณให้รายได้เขาดีด้วยนะคะบอกได้เลยว่าลูกน้องไม่ไปจากคุณง่ายๆหรอกเพราะการดูแลก็ดูแลดีแล้วรายได้ที่ให้เขาก็ถือว่าโอเคสำหรับเขาสำหรับความรู้สึกของเขานะคะทีนี้มาดูถึงสำหรับ ผู้ที่เกิดปีเถาะอยากรู้เรื่องความรักเรามาดูกันนะคะว่าคนโสดความรักในช่วงครึ่งปีหลังจะเป็นอย่างไร สำหรับคนโสดนะคะความรักในช่วงครึ่งปีหลังช่วงในช่วงนี้เป็นช่วงของการที่เรียกว่ามีเสน่ห์นะคะแล้วตัวคุณก็มีเสน่ห์คนที่เข้ามาก็มีเสน่ห์เรียกว่าจะไปเจอคนที่เข้ากันได้ด้วยดีคุยสนุกแล้วก็คุยแบบ กระนุ้งกระนิ้งตะมุตะมิกันไป มีโอกาสที่จะทำให้คุณเนี่ยได้พบรักแล้วก็ได้พัฒนาความสัมพันธ์ได้อย่างรวดเร็วแต่ถามว่าจะลงเอยกันได้ง่ายๆไหมในที่นี้บางบางทีเนี่ย คนที่เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยถึงแม้เขาจะดูน่ารักจะมาดูแลเอาใจใส่เราเอ่อคอยคอยเป็นห่วงเป็นใยถามนู่นถามนี่เราดูแลเราอย่างดีก็จริงแต่เขายังมีความหลังนะยังมีความหลังติดตึงใจเขามาเพราะฉะนั้นในการลงเอยเนี่ยเขายังมีการระแวงเกิดขึ้นอยู่เขาจะมองว่าคุณเข้ามาเนี่ยรักเขาด้วยความจริงใจไหมหรือคุณเข้ามาเนี่ยหวังผลประโยชน์ในตัวเขาหรือเปล่าแม้กระทั่งตัวคุณเองตัวคุณเองก็มีแผลเก่ามาอยู่เหมือนกันคุณก็กลัวเหมือนกันว่าคนที่เข้ามาเนี่ย มาหวังผลประโยชน์หรือว่ามารักเราอย่างจริงใจเพราะว่าเราเคยเจ็บปวดกับสิ่งนี้มาแล้วนะคะสำหรับคนโสดมันจึงทำให้เรามีโอกาสเจอคนดีๆแต่ว่าไอ้การลงเอยยังไม่ได้ลงเอยกันง่ายๆยังจะต้องคบหาดูใจกันอีกสักระยะหนึ่งก่อนนะคะเมื่องั้นเพราะว่ามันกลัวความผิดหวังอะเนาะแต่บอกได้เลยว่าผู้ที่เกิดปีเถาะเนี่ยในช่วงครึ่งปีหลังสำหรับใครที่โสดเนี่ย มีความรู้สึกอยากมีครอบครัวแล้วแหละอยากจะลงเอยกับใครสักคนแล้วแหละกำลังมองหาคนที่ถูกใจอยู่ทีนี้สำหรับใครที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วในช่วงครึ่งปีหลังนี้บอกได้เลยว่าผู้ที่เกิดปีเถาะตัวคุณเนี่ยเอาแต่ทำงานไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัวเท่าไหร่นักแต่ถามว่า แล้วครอบครัวล่ะรู้สึกยังไงครอบครัวบอกไปทำเลยไปทำอยากทำอะไรทำไปเลยแต่เอาเงินมาเดี๋ยวเก็บเงินไว้ให้ดูแลเงินไว้ให้เพราะฉะนั้นถือว่าความรักของคุณยังดีอยู่เป็นการที่เรียกว่า ร่วมกันทำงาน เอ่อ ทำงานไปในทิศทางที่สอดคล้องกัน คือร่วมกันทำงานได้อย่างดีนะคะ คนหนึ่งก็ทำงานไป คนหนึ่งมีหน้าที่เก็บเงินไปนะคะ สำหรับใครที่เกิดปีเถาะถ้าเป็นผู้หญิงก็ถือว่าผู้หญิงเก่งนะ ช่วงเป็นช่วงของการออกสู้ออกลุยงาน อาจจะไม่ค่อยได้อยู่ติดบ้าน มีเรื่องเดินทาง มีเกณฑ์เดินทางอยู่บ่อยๆ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณได้รับวัคซีนแล้วมันมีการที่เรียกว่ากล้าที่จะออกไปเผชิญโลกภายนอกมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่สำหรับใครที่ เอ่อ เป็นผู้ชายนะคะ เป็นผู้ชายก็ถือว่าเป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นผู้นำที่ดีเลยทีเดียว ให้ภรรยาอยู่บ้านดูแลเงินเป็นอย่างดี ส่วนใครเป็นผู้หญิงก็เรียกว่า อ่ะ แฟนก็จะไว้ใจแหละ ไว้ใจคุณแหละว่าถึงแม้จะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน แต่การเงินอะไรเนี่ย บัญชงบัญชีแฟนจะเป็นคนคุม เป็นคนคอยคุม เป็นคนคอยดูแล ถามว่าโกงเราไหม ไม่ได้โกงนะ เพื่อความมั่นคงของครอบครัวนะคะ ทีนี้มาดูถึงเรื่องสุขภาพกันบ้าง สุขภาพของผู้ที่เกิดปีเถาะเอาจริงๆนะ ถือว่าแข็งแรง แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังเรื่องเลือดตกยางออกมันจะมีเกิดขึ้นนะคะ สุขภาพแทบทุกส่วนเลย อาจจะมีอาการของการไอเจ็บคอมีเสมหะต่อมทอนซิลอักเสบเกิดขึ้นได้ หรือเป็นแผลในปาก เป็นแผลในในคอร้อนในเกิดขึ้นได้นะคะ เอ่อ ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่อง อืม ออฟฟิศซินโดรม จากการที่นั่งทำงานนานๆนะคะ ใครที่นั่งทำงานนานๆแล้วไม่ค่อยได้ลุกขึ้นขยับเขยื้อนไปไหน ระวังการปวดเอวหลังสะโพกต้นขาเกิดขึ้นนะ ระวังการเป็นตะคริวที่น่อง หรือการถูกกัดจากของจากสิ่งมีเขี้ยวนะคะ อย่างเช่นงูกัดตะขาบกัด หรืออาจจะถูกแมงป่องต่อย หรืออาจจะถูกสุนัขกัดก็ได้นะ ช่วงตั้งแต่หัวเข่าลงไปจนกระทั่งถึงเท้าข้อเท้านะ แล้วก็การเป็นตะคริวที่น่อง หรืออาจจะมีการที่ว่าเดินเตะนู่นเตะนี่แล้วอาจจะถึงขั้นเลือดตกยางออกได้ แต่สำหรับใครสำหรับบางท่านนะคะ ใน ในที่นี้ใครที่มีเกณฑ์ของการผ่าตัดขา หรืออาจจะมีอุบัติเหตุกระดูกหักนะคะ ขาหักต้องดามเหล็กอะไรอย่างเงี้ย ช่วงตั้งแต่น่องถึงข้อเท้า อาจจะมีการผ่าตัดเกิดขึ้น หรืออาจจะได้รับอุบัติเหตุมีเรื่องเลือดตกยางออกเกิดขึ้น ดังนั้น เขาจึงบอกว่าสำหรับผู้ที่เกิดปีเถาะนะคะ ควรที่จะต้องทำบุญ ทำบุญในที่นี้คือหนึ่งบริจาคโลงศพ หรือไม่ก็ไปทำบุญบริจาคเลือด หรืออาจจะไปขูดหินปูนแบบรักษาเหงือกเพื่อให้มีเรื่องเลือดตกยางออกเกิดขึ้น หรือไม่ก็ไปเจาะเลือดตรวจสุขภาพนะคะ เพื่อที่จะได้แก้เคล็ดหลังวันที่หนึ่งกรกฎาคมก่อนนะคะ ค่อยไปทำนะคะ เพราะอันนี้มันเป็นการพยากรณ์ตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมจนกระทั่งถึงหนึ่ง เอ่อ จนกระทั่งถึงสามสิบเอ็ดธันวาคม เพราะฉะนั้นเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมไปเนี่ย มันมีตั้งหกเดือน คุณทยอยทำทีละเดือนทำอะไรทีละอย่างก็ได้นะคะ อย่างเช่นว่า อ่ะ ไปบริจาคเลือดบ้าง ไปทำบุญโลงศพบ้าง ไปทำบุญเกี่ยวกับ เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ ช่วยเหลือสัตว์พิการหรือว่าสัตว์ที่เดือดร้อนอย่างเช่นว่าเจ็บป่วยนะคะ หรือไม่ก็ไป ปล่อย ถ่ายชีวิตโคกระบืออ่าถ่ายชีวิตโคกระบือเพื่อเพื่อต่อชีวิตให้กับเขานะคะ ก็เป็นการแก้เคล็ดแต่อย่าลืมอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ แล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ทำบุญพวกสุนัขหรือแมวที่บางทีมันมีการเจ็บป่วย เขาจะมีการโพสต์ตามตามเพจเพจที่คนรักสุนัขคนคนรักสัตว์เลี้ยงอะไรพวกนี้นะ ว่าดูว่าบางทีเขาเจ็บป่วยแล้วเจ้าของไม่มีเงินรักษาอย่างเงี้ย ถ้าเราเข้าไปช่วยตรงนั้นแล้วอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรมันจะทำให้ อาการที่คุณจะต้องเกิดขึ้น หรือการเจ็บป่วยที่จะเกิดขึ้นเนี่ย มันจะหนักเป็นเบา แต่ในที่นี้บอกได้เลยว่าสำหรับผู้ที่เกิดปีเถาะเนี่ยสุขภาพแข็งแรงแต่จะมีเรื่องเสียเลือดเสียเนื้อเลือดตกยางออกก็เราก็ไปทำตรงเนี้ยแก้เคล็ดไปทุกเดือนทุกเดือนนะคะทำอย่างละนิดอย่างละหน่อยหรือไปหยอดตู้บริจาคก็ได้นะคะถ่ายชีวิตโคกระบือเนี่ย เรา ถ่ายชีวิตโคกระบือแบบทางในเพจที่เราร่วมสมทบกับเขาไม่จำเป็นจะต้องไปโอ้เป็นหมื่นเป็นแสนขนาดนั้นไม่ต้องนะคะ เรามีกำลังทรัพย์มากก็ทำมาก มีกำลังทรัพย์น้อยก็ทำน้อยทำตามความเหมาะสมของชีวิตตัวเราเอง อย่าทำอะไรเกินตัวนะ กลายเป็นว่าบุญก็ไม่ได้มันจะบาปขึ้นมาอีกด้วยนะคะ ทีนี้มาดูถึงสำหรับใครที่วัยรุ่นวัยเรียนนะคะ ช่วงที่จะเข้ามหาลัยแล้ว จะได้มหาลัยในฝันไหมได้อยู่นะ มหาลัยในฝันสำหรับคนที่ตั้งอกตั้งใจในการดูหนังสือมาตลอดต่อให้เป็นปีเดียวกันบางคนบอกโอ๊ยปีเถาะเขาดูมาว่า ยังไงก็ได้มหาลัยในฝัน ไม่ต้องไปอะไรกับมันมากไม่ใช่นะคะสำหรับใครที่ตั้งอกตั้งใจมาโดยตลอด เพราะว่าถ้าจะมาตั้งใจในตอนปีสุดท้ายมันไม่ทันละ มันจะต้องตั้งใจมาตั้งแต่ม สี่ ถ้าใครตั้งอกตั้งใจมาตั้งแต่ตอนนั้น แล้วหมั่นเรียนพิเศษอะไรเพิ่มเติม เพื่อเป็นเพื่อเสริมแนวสติปัญญาความรู้ในการเรียนความรู้รอบตัวของเรา เวลาที่เราไปสอบ หรือไปยื่นคะแนนเนี่ยมันจะทำให้คะแนนของเราเนี่ยดีนะคะ แล้วแล้วได้มหาลัยในฝัน ทีนี้คณะที่ชอบคณะที่ชอบอาจจะไม่ได้คณะที่ชอบอาจจะได้คณะที่มันลองลองลงมานะคะ แต่สำหรับใครที่คิดจะไปศึกษาต่อต่างประเทศ มีเกณฑ์ได้ไปศึกษาต่อต่างประเทศนะคะ อย่าท้อไปอย่าอย่าเครียดเกินไป เพราะว่าในที่นี้บอกว่าผู้ที่เกิดปีเถาะเนี่ยคาดหวังอยากจะไปศึกษาต่อต่างประเทศสำหรับคนที่คิดจะไปนะคาดหวังไว้ว่าจะไปศึกษาต่อต่างประเทศแล้วรู้สึกผิดหวังเสียใจเหมือนไม่ได้ไปแต่จริงๆไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ไปแต่เขาจะมีการกำหนดเลื่อนเวลาเลื่อนเวลาออกไปไม่ได้ตรงตามที่ เอ่อพูดหรือว่าบอกเอาไว้ในทีแรกอาจจะเป็นว่าภาวะโควิดที่ประเทศที่เราจะไปเนี่ยเขาอาจจะยังฉีดวัคซีนกันยังไม่ครบก็ได้เขาก็ยังไม่อยากให้คนนอกไปหรือถ้าเกิดเราไปเขาก็จะต้องดูด้วยว่าวัคซีนตัวที่เราฉีดมันคือตัวไหนเข้าประเทศได้ไหมเป็นยังไงนะคะคุณก็เตรียมความพร้อมไว้อาจจะล่าช้าสักนิดนึงแต่บอกได้เลยว่าได้ไปนะคะ มาดูถึงว่าสำหรับคนที่เอ่ อยากรู้ว่าสังคมภายนอกนะคะ สังคมรอบๆตัวคุณ หรือคนรอบๆตัวคุณเนี่ยเขามองว่าคุณเป็นคนยังไง เขามองว่าคุณเป็นคนที่ทำอะไรท้อแท้ง่ายเหลือเกิน แล้วก็เป็นคนที่คาดหวัง คาดหวังอะไรไว้สูง ที่สำคัญคุณชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น หรือเอาตัวคุณเองไปเปรียบเทียบกับ เอ่อ หรือเอาคนในครอบครัวไม่ใช่ตัวคุณเอง หรือเอาคนในครอบครัวไปเปรียบเทียบกับคนอื่น จนทำให้บางทีเนี่ยคุณมีความรู้สึกท้อไปเอง คิดมากไปเอง มโนไปเอง คิดเยอะไปเองว่า คนนั้นน่ะเขาดีกว่าเรา ทำไมเราถึงไม่มีโอกาสดีได้เท่าเขาแบบนั้น คน คนเนี้ย ลูกคนเนี้ยแม่รักมากกว่าเรา พ่อรักมากกว่าเรา ทำไมไม่รักเราเท่านี้ เนี่ยจุดหนึ่งของการที่เรียกว่าคิดเยอะ คิดมโนไปเองนะคะ ถ้าคุณมาอยู่กับสติ แล้วก็ดูดีๆ คุณก็จะรู้ว่ามีคนรักใคร่เมตตาคุณโดยเฉพาะคุณแม่นะคะ เพียงแต่ตัวเราเองเนี่ยไปจมอยู่กับว่าจมอยู่กับตัวเองมากเกินไป คิดอะไรเข้าข้างตัวเองมากเกินไป มันจึงทำให้ ใจมันปิดแล้วมองไม่เห็นที่ว่าคนที่เขาดีกับเราจริงๆ รักเราจริงๆ แล้วก็ช่วยเหลือเราจริงๆเนี่ยมันมีนะ เพียงแต่ตัวเราเองอาจที่จะ มาเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ ไปจมอยู่กับจินตนาการของตัวเรามากเกินไปสักนิดนึงนะคะ ทีนี้มาดูว่าสำหรับผู้ที่เกิดปีเถาะอยากรู้ว่าธุรกิจที่ทำมาตลอดเนี่ยตั้งหลายปีแล้วอยากรู้ธุรกิจในช่วงเนี้ยหรือว่าเพิ่งจะก่อตั้งมาได้สักประมาณปีกว่า หรือเมื่อต้นปี จะไปตลอดรอดฝั่งไหมในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยการเงินจะเป็นอย่างไรรายได้จะเป็นอย่างไรธุรกิจจะไปในทิศทางไหนนะคะ บอกได้เลยว่าธุรกิจของคุณเนี่ยจะมีคนชื่นชอบนะ เพียงแต่คุณเป็นคนที่ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนและเข้าไปดูแล take care ลูกค้าอยู่ตลอดเวลาเขาเรียกว่า take care หลังการขายอย่างดีบอกได้เลยว่าลูกค้าไม่ไปไหนจากคุณแล้วจะมีการบอกต่อเกิดขึ้น บอกเอ่อจะมันก็เลยจะส่งผลให้ งานของคุณในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยจะไปในทิศทางที่ดีได้เพียงแต่คุณต้องดูแลลูกค้าให้ใกล้ชิดนะคะ หลังการขายเราก็ยังต้องมีการบริการอย่างดี แล้วลูกค้าจะไม่ไปไหนจากคุณแล้วการเงินของคุณก็จะดีขึ้นกระเตื้องขึ้นด้วยนะคะ มาดูถึงสำหรับโชคลาภของผู้ที่เกิดปีเถาะโชคลาภไม่มีนะนะคะ โชคลาภน่าจะเป็นเรื่องงาน ปีเถาะเองเนี่ยในช่วงนี้อาจจะมีอารมณ์ของความใจร้อนอยู่ เพราะฉะนั้นโชคลาภเนี่ยมันอาจที่จะ ยังไม่มีก็จริงแต่เราอาจจะ ไปได้ดีทั้งเรื่องงานก็ได้นะคะ ไปได้ดีทั้งเรื่องงานหรือไปได้ดีทั้งครอบครัวคอยสนับสนุนส่งเสริมคุณตรงนี้มากกว่า แต่เพียงแต่ว่าให้ระมัดระวังเรื่องเพื่อนด้วยนะสำหรับผู้ที่เกิดปีเถาะนะ เพื่อนคอยจ้องแทงข้างหลังเราอยู่นะ เพราะฉะนั้นเพื่อนไว้ใจไม่ได้ด้วยนะสำหรับผู้ที่เกิดปีเถาะนะคะ เอ่อสำหรับใครที่อยากรู้ว่าจะมีคดีความอะไรเกิดขึ้นไหมคดีความไม่มีนะสำหรับสำหรับคนเกิดปีนี้นะคะ แต่ว่าอุบัติเอ่อไม่ใช่ขออภัยค่ะ เอ่อ อะไรนะ ศัตรูลับๆศัตรูเปิดเผยจะมีเกิดขึ้นไหมนะคะศัตรูเปิดเผยมีนะนะคะศัตรูเปิดเผยมีเพียงแต่ว่าเขาอะไม่ชอบให้คุณเนี่ยดีเกินหน้ารวยเกินหน้ามีทรัพย์สินเงินทองมากกว่าเขาเพราะเขาเองเขามีความรู้สึกเขามีความเชื่อมั่นว่าเขาดีกว่ารวยกว่าเด่นกว่าตั้งเยอะอะแล้วทำไมอยู่ดีๆคุณจะมาเอ่อคุณจะมาดีเกินหน้าเขาเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเกลียดคุณไม่ค่อยชอบคุณนะคะอาจจะคอยจ้องทำร้ายคุณอยู่แต่ถามว่าทำอะไรคุณได้ไหมคุณเป็นคนพูดเก่งอะสามารถพูดพลิกแพลงสามารถพูดเอาตัวรอดจนบางทีเขามีความรู้สึกว่าคล้อยตามคุณไปคิดก็มันก็จะเป็นวูบๆหนึ่งอะนะถือว่ายังทำอะไรไม่ได้อยู่นะคะในตอนนี้แต่สำหรับศัตรูลับๆไม่มีนะก็ สำหรับผู้ที่เกิดปีเถาะเองอย่างเช่นมาดาอย่างที่มาดามบอกไปแล้วอย่าลืมนะคะทำบุญลงศพเอ่อ บริจาคเลือดหรือไม่ก็ไป ไถ่ชีวิตโคกระบือเจาะเลือดตรวจสุขภาพหรือไม่ก็อาจจะไปขูดหินปูนแบบรักษาเหงือกจะทำให้ อุปสรรคต่างๆหรือเรื่องราวร้ายๆที่มันจะเกิดขึ้นมันก็จะหนักเป็นเบานะคะก็จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดปีเถาะแล้วนะคะพบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ